ย้อนกลับไปที่นายกรัฐมนตรีที่ไปสุโขทัยนะครับเรื่องนี้ที่บอกว่ามีการตีความตีความคำพูดนายกรัฐมนตรีจะเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับมาล้อเลียนนะครับหรือว่าตั้งใจที่จะเอามาล้อเลียนด้วยความไม่ชอบหรือจะด้วยความขบขันหรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะครับว่าถ้าฝนตกน้ำท่วมให้สวดมนต์เนี่ยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังสิ่งที่นายกรัฐมนตรีบริบททั้งก่อนนะครับและหลังข้อความว่าให้สวดมนต์เนี่ยนายกพูดเรื่องอะไรพูดอย่างไรต้องการสื่อความให้ความหมายกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยอย่างไรไปฟังอีกทีครับ ครับนั่นก็คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งก็มีการไลฟ์สดของไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลด้วย นะครับแต่ว่าแน่นอนนะบางทีเนี่ยสื่อก็จับประเด็นไปพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ นะครับฝนตกน้ำท่วมนายกบอกให้สวดมนต์ นะครับมันจึงกลายเป็นประเด็นหลักที่สื่อจับมาพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ หรือไม่ก็มารายงานสดแล้วก็ถูก กลุ่มคนในโลกออนไลน์ก็นำไปตีความล้อเลียน บางคนไปนั่งอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็นั่งสวดมนต์ เอาเถอะครับคุณผู้ชมครับ นะฮะนายกรัฐมนตรีก็เป็นบุคคลสาธารณะ นะครับที่ใครจะวิพากษ์วิจารณ์นั้นได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้ามองในมิตินะครับสิ่งที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่มีตรงไหนที่บอกว่าให้ชาวบ้านจะต้องไปทำพิธีไปสวดมนต์กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว นะครับแต่ว่าเป็นการสื่อสารสื่อความนะครับว่าเราก็ต้องสวดมนต์ภาวนาพูดง่ายๆว่าตามวิถีไทยเนี่ย นะครับสวดมนต์ว่าอย่ามาอีกเลยปีก่อนนู้นมาห้าลูกแย่ปีนี้มาลูกนึงก็หนักนะครับก็สวดมนต์อย่าให้มาอีก ก็เป็นการพูดแล้วก็พูดก็ผ่านไป นะครับไม่ได้บอกว่าชาวบ้านจะต้องไปสวดมนต์กันอย่างจริงๆจังๆนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอสื่อโลกออนพอโลกออนไลน์นะครับเอาเรื่องนี้มาล้อเลียนนะครับในขณะเดียวกันสื่อกระแสหลักโทรทัศน์ก็เอาเรื่องนี้เอาเรื่องที่เขาล้อเลียนมาเล่นงานต่อ ทั้งที่ ถ้าดูจากสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดก็ไม่ต้องไปตีความอะไรเลย นะครับก็ตรงไปตรงมานะครับ ตามว่าถ้าเกิดภัยพิบัติเราก็ต้องภาวนานะอย่าให้เข้ามาอีกนะครับน้ำท่วมขนาดนี้ก็หนักอยู่แล้วสวดมนต์ภาวนาอย่าให้ตกลงมาอีกอย่าให้พายุมาอีกก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะพูดคุยสื่อสารกับชาวบ้าน แต่กลายว่าพอมันเป็นเรื่องทางการเมืองเนี่ยนะครับพอเป็นนายกรัฐมนตรีพูดจึงถูกตีความ ฟังได้ว่าเหมือนกับสิ้นคิดเหมือนกับไม่มีวิธีการจะแก้ปัญหาที่ดีไปกว่านี้แล้วฝนตกน้ำท่วมพายุมาให้สวดมนต์ซึ่งมันไม่ใช่ นะครับสิ่งที่รัฐบาลทำทุ่มเทงบประมาณลงไปแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเฉพาะหน้าก็เยียวยาดูแลเขา นะครับนั่นคือความตั้งใจที่ ที่รัฐบาลทำ แต่ว่าถูกตีความนะครับเป็นเรื่องของตลกขบขันเสียดสี นะครับนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอกันไปนะครับซึ่งก็ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่สังคมเราก็ เดี๋ยวนี้ ด่ากันง่ายเนาะว่ากันง่าย นะครับแม้กระทั่งคำว่านะจ๊ะซึ่งนายกรัฐมนตรีพูดคำนี้ท่านก็พูดติดปากเป็นประจำของท่าน แม้แต่คำคำว่านะจ๊ะก็เอาไปล้อเลียน ไปวิพากษ์ไปวิจารณ์ นะครับนี่ก็คือสังคมไทยที่เราก็ต้องดึงสติกลับมาว่าท่านสื่อสารท่านพูดกับชาวบ้านว่าอย่างไรนะครับ